กับ อีโมจิเนื้อหาเกี่ยวกับธนาคาร เนื้อหาเกี่ยวกับ True Wallet เนื้อหาเกี่ยวกับการแลกเหรียญ เนื้อหาเกี่ยวกับ sub profile เนื้อหาเกี่ยวกับ sub for you เนื้อหาบูรณาภาพรวม เนื้อหาเรื่องความละเอียดอ่อน เนื้อหาโอ้สารพัดเนื้อหา
ปั๊บ ภาพรวมต้องอยู่ครบนะครับวิธีนี้นะครับ
ความละเอียดอ่อนอูรี่เลือกไม่ได้อูรี่
ให้ใช้วิธีนี้นะครับ เรามีอะไรเป็นแบรนด์เรามีกูต้ามีขากล้องเราก็ทำอย่างนี้นะครับ
มี คิดอะไรก็บอกโยนไปหา ไม่มีผู้ติดตามโยนไปหา TikTok
ทำตามที่บอกนะครับทำตามที่บอก
คลิปเรามีเนื้อหามีคุณภาพ
ในไลน์นี่แหละนะครับ
เพื่อนหาดูเอง
ไลน์นี้เป็นสมบัติของ
เราไม่ต้องโฆษณาตัวเอง
TikTok นะครับ
ที่แรกก็หัดอยู่นะ
เงื่อนไขการใช้การอะไรใช้ได้ปกติเพราะพวกท่านคือ TikTok นะครับ
แชร์ให้เพื่อน หัดบันทึกหัดปลาสี่เหลี่ยม
ขอบพระคุณค่ะที่แชร์ให้นะคะคุณน้องดาวค่ะ5แชร์แล้วเหรอที่รักอู้เจ๋งจังเลย
ลอก การพูดเองเราพูดไปหมดแล้ว พูดไปหมดแล้ว
ขอบคุณคุณพิมพ์ด้วยนะครับคุณยี่
ในโปรไฟล์ที่อยาก